สวัสดีค่ะ Japlesaiha ภาพมวลพาพี่น้องมาเที่ยวหาดดอกเกดในวันหยุดของวันนี้เด้อพี่น้องค่ะ วันหยุดเรามาเที่ยวหาดดอกเกดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
จะปูจ่ายไปเยอะแล้ว เดี๋ยวไม่พอจะจ่ายเลย ไม่มีตังค์
ไปแล้วไปแล้วเสื้อสีเทาไปจ่าย
สีเทาไปจ่ายนะ อะไรซ่า ไม่เอา ตัวใหญ่มากินน้ำ
เมื่อยเมื่อยหาบตะกร้าไปทางพุ่น
เจ้าหอยแห้งนี่
บ่
ถุงเบียร์
เขียนลอยไหม
อุ้มหลานไพ่กระเป๋า
เขียนลอยบ่
เฮียคอยนี่ย่อยย่อยว่าเม็ดเอียงเลย
มีแต่โคกเบาอะเขาบี
บ้าที่เขียนกวนเบิดเทั้งขับปอขับปุ่นอีก
แขนไปยังอะไรของแบกยืน
ของคอยทั้งหลานทั้งกระเป๋าทั้งเอียงจังหวะแม่เอากระเป๋าให้คอยไป
แขนเตะลงเตะลง
ได้มาซื้อบ่ยกเองเลยบ่
ซ่อนนะดิ
งานนี่เด้ที่แข็ง
มุกคอยละถามหาโคกกับตำหมกหุง
วาดไปนางร้อยขายตะบงแกใดที่
เออว่าสิไปขายตำหงอยู่
โอ้ยหน่อยเอ้ยมันสิยังเป็นน้ำได้กิน
ไปเรียนพ่อแล้วว่าเปลี่ยนผ่าเด้อ ไปเรียนพ่อแล้ว
เขาสิว่าไง ปล่อยขึ้นมาตัวนี้
หาสองนี่ได้แล้ว
เออแม่ก็จ๋าก็จะลง
ว่าซื้อมาแต่น้ำผ่านทางจอบถามทาง
โอ้ยว่าออกหนาก็ต้องออกก้อนดอก
ว่าว่าหมายว่าอันพุทธเสือดำว่าเคยมาอยู่กระดังเฉยยังซื่อ
บ่แม่นดอกเฟิร์นเฟิร์น อยากนั่งน้ำกันโดน เที่ยวหลงทางนะเปิ้น
มามามาซิมซะกัน
กันไปบางไงบ่หลงนะนะครับ
หมูว่าไปไปขี้แพ้สันเออนั่นน่ะ
ก็เป็นไปมาไปดุนบ่
มากับมาเขาเจ้ามาทางสะพานผิดบ่ได้จำทางเนาะมากงานสงกรานต์บ่ได้เบิ่งเนาะ อยากมาก็มาอยู่แล้วแต่ว่า
อันนี้เป็นโซนของภาคอีสานนะพี่น้องคะก็สถานที่ท่องเที่ยวก็กว้างขวางใหญ่พี่น้องเด้อ ใหญ่มากๆเลยเนาะใหญ่กว่าบางแสนอีกเลยนะคะค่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 ะ อ่า เวอร์บ่พี่น้อง <laughs> ค่ะบ่ได้ใหญ่กว่าบางแสนดอกค่ะใหญ่แบบว่าเปรียบเทียบเหมือนกับว่าที่นี่ก็มีที่เที่ยวนะคะเนาะใหญ่คือกันแล้วก็ ทางโซนทางผลนะคะเนาะพัทยาทาง คนก็หลายนะคะเนาะใหญ่ แล้วก็หมองเที่ยวหลายหมองเนาะค่ะเป็นพักเป็นพักเป็นช่วงเป็น เป็นบอนเป็นหมองอยู่เด้อพี่น้องอยากเที่ยวหม่องใดก็มาเลือกเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อมาทางเมืองน้ำที่เที่ยวน้ำตกก็มีเป็นเขื่อนก็มีเด้อพี่น้องค่ะ จะได้กับฝากติดตามช่อง Japlesaiha พามวลน้ำนี้เด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็ สิพาไปลงไปเล่นน้ำจักหน่อยค่ะ ฝากติดตามช่อง Japlesaiha พามวลด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บรรยากาศก็เย็นเย็นพี่น้องค่ะมานั่งร่มเย็นสบาย นั่งเปลพักผ่อนกายา อ่าผ่อนคลาย
เด็กๆอย่ากินแต่สำลีเลยลูกมากินข้าวเลย